สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมม่อนไทยสินทองแอร์หรือสรรพนามหนึ่งช่างโอเค โอเคมา
โอเคเลยค่ะ
คือช่างโอเคมันคนในกลุ่มเพื่อนช่างอะแซวกันก็เลยอ่ะเอาคำแซวเนี่ยเป็นโลโก้ร้านเลยแล้วกันช่างโอเค
พี่ม่อนเป็นช่างแอร์มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 17 ปีก็ได้ติดตั้งแอร์หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ แต่ทีเนี้ย AUX เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ และมันเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงขาลงของเมืองไทย อันนี้ผมเรียกว่าขาลงนะ AUX ตอบโจทย์เลยเรื่องคุณภาพของสินค้าแล้วก็เรื่องราคาที่ย่อมเยาจับต้องง่าย เมื่อก่อนเครื่องปรับอากาศตัวหนึ่งแบรนด์หนึ่งเนี่ย ขนาด 12,000 อยู่ต้องมี 25,000 30,000 ถึงจะซื้อได้
เดี๋ยวนี้เหลือ
เดี๋ยวเนี้ยหมื่นประมาณ 12,000 13,000เนี่ยติดตั้งได้แล้ว
โอ้
แล้วได้เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยได้เป็นอินเวอร์เตอร์
ของเรานี่
และสิ่งสำคัญแบรนด์ AUX เนี่ย warranty ผมบอกเลย กินทุกคู่แข่งกินทุกการตลาดเลยคือ warranty หลังขาย 5 ปีก็จริงแต่ว่าเขา support ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเกิดจากจิ้งจกเข้ามดเข้าเนี่ยเราเคลมให้ได้หมด ประมาณนี้แล้วก็บริการที่รวดเร็วหลังการขายมีปัญหาเนี่ย ทันทีที่แจ้งไปในไลน์ของ AUX เนี่ย ไม่เกิน1 วันถึงหน้างานแล้ว
โอ้
ใช่ฟรีค่าเดินทาง
อันนี้พี่ม่อนลองแล้วใช่ไหมคะ
ลองแล้วผมลองแล้วลองแล้วฟรีค่าเดินทางไม่ว่าจะนอกเวลาอะไรคือฟรีหมดอ่ะฟรีคือฟรีอ่ะฟรีทุกกรณี
แล้วที่พี่ม่อนติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ลูกค้าไปอ่ะมีแบบว่าปัญหาที่เกิดจากลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย
ที่ติดตั้งไปเนี่ยยังไม่มีนะ
โอ
และที่ผมจะบอกว่า
้
AUX คอมเพรสเซอร์เขาเงียบมาก ลูกค้าเนี่ยผม run เครื่องทิ้งไว้ลูกค้าบอกอ้าวพี่เปิดแอร์แล้วเหรอ
หืม
ปกติก็ต้องได้ยินเสียงฮัมคอมเพรสเซอร์ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้ยินเขาเดินอยู่หน้าบ้านก็บอกว่า ทำไมเหมือนไม่ได้เปิดพี่ลองเข้าไปในห้องเย็นเจี๊ยบเลย
ว้าว
ว่าลูกค้าประทับใจมาก ลูกค้าก็อยู่ประมาณคลองสามบ้านผมนี่แหละเขาบอกเขาไม่เคยเห็นคอมเพรสเซอร์เงียบขนาดนี้
เห็นไหมคะ
แล้วตัวเล็กกระทัดรัดด้วย ติดตั้งตามคอนโดอะไรง่ายเลย
พี่ม่อนค่ะถามนิดนึงพี่ม่อนเคยไปโรงงานเราหรือยังคะ
โรงงาน AUX เนี่ยผมได้ไปเยี่ยมชมโรงงานแล้ว
แล้วมันทำให้ความเชื่อใจในแบบแบรนด์ AUX เนี่ยเพิ่มขึ้นไหมคะ